มาจันทบุรี โพชา ร้านสวยน่ารัก
ฝั่งถนนสองข้างนี้
แค่ไปข้างบนจ้า สวยงาม สไตล์เมืองจันทบุรี นี่เด็ดๆเลย
ไปนั่งข้างพี่กบอ่ะอาหารมันจะได้ไปทางโน้น
ถั่ว
อ่ะกบ
นี่
ผัดกะปิ
ใช่อันเนี้ย
ดูง่ายๆแต่รสชาติไม่ธรรมดา
ดีมากดีมากบอกเลยพี่ตูมอันนี้ดี
อันนี้แนะนำค่ะ
อันนี้แนะนำ
อยากกินส้มตำขึ้นมาเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย
งานแนะนำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่อะไรวะ
ติ๊บ
ปูนิ่มพี่ตูม นี่อันนี้ยำผักกูดยำผักกูด
ที่เราคงเคยได้ยินว่าเส้นจันทร์นี่ก็คือเส้นจันทร์ของแท้
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะกินให้ดูเอ้ามีข้าวแล้ว
แป้งไม่พอราชินีแห่งแป้ง
<laughs> เราต้องเริ่มต้นจากการแป้ง
อร่อย
เหรอนี่นะคะ
ครับ
เราจะดูว่ามันอร่อยไหม
ทานนี่เหมือนสปาเกตตี้
ถ้าได้ส้มตำจะอร่อยมาก
เส้นมันหยุ่นเนาะ
มันนุ่มๆนะ
เส้นมันหยุ่นหยุ่นนุ่มๆนี่คือปูนิ่ม
หยุ่น
แหม่
ปูนิ่มค่ะลองชิมไหมคะปูนิ่มค่ะ
นี่ยำหมูชะมวงเหรอ
หมูชะมวงแกงหมูชะมวงจ้ะ
อ้าวแล้วทำไมได้ยินมายำ
มาจันต้องกินไม่แกงที่อาหารคนจัน
มาจันต้องกินหมูชะมวง
อ่ะลอง
ของดังใช่ไหมมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ หวานหวานอมเปรี้ยว
ค่ะ ฮะปูอะไร ปูอร่อยไหม อันนี้ signature ของร้านต้องกินถั่วฝักยาวผัดกะปิกะปิจันด้วยใช่ไหมกะปินี่มา
ใครเอาข้าวมา มาทางนี้ดีกว่า